สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเมื่อนี้ก็เป็นอากาศครึ้มคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เมื่อวานกระตุกมาปล่อยๆถึงสองครั้งด้วยกัน สำหรับฝนเป็นพายุแต่ว่าเป็นพายุพัดผ่านบ่แห้งพี่น้อง อ่ะ เตรียมเด้อพี่น้องเด้อ เด็กเล็กเด็กน้อย ควรระวัง บ่ให้ตากฝนเพราะว่าเป็นย่ามฝนอวยนี่รู้สึกว่า จะ เป็นหวัดเป็นไข้หลายเด้อพี่น้องเด้ อย่ามฝนอวยนี่รู้สึกว่าจะเป็นหวัดเป็นไข้หลาย สำหรับอ่า อากาศ อ่าช่วงระยะนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่แม่ครัวกับกำลังสิเตรียม อาหารหวานข้าว ของหวานมื้อนี้ได้ใส่ของหวานพี่น้อง ลอดช่องสิงคโปร์ นี่ค่ะ แล้วก็สังขยาหนาไข่ อ่าแม่ครัวกำลังสิเตรียมของใส่บาตร เนาะค่ะ ยามมื้อเช้าชีวิตประจำวันถ้าบ่ได้ไป อ่าตอนเช้า บ่ได้ไปยาม จังหันตอนเช้า ก็ต้องใส่บาตรเพราะว่า จะมีพระ กายหน้าบ้านแม่ครัวถึงสองวัดด้วยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วัดแรกก็คือวัดสามัคคีธรรม อ่า วัดที่สองก็วัดถ้ำภูมิดล หรือว่า อ่า วัดปูบุญหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นกับพานหน้าบ้านแม่ครัวถึงสองวัด เอา คลิปนี้ แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทางโอ้อากาศครึ้มปลอดโปร่ง เมื่อวานนี้แม่ครัวก็ได้ลงตัวเลขแนวทาง อ่า คนทหารทรายบ่ฮึเมื่อวานฮึเมื่อก่อนนี่ สำหรับผู้ใดเป็นแฟนคลับคนทหารทรายเด้อพี่น้องเด้อ อ่า อ่าเบิ่งหลักสิบหลักหน่วย มื้อนี้ มื้อวันที่เก้าเนาะ แม่ครัวสิลงบนล่างเดินดี ประกบคู่ให้พร้อมงวดเมื่อกี้นี่ ประกบคู่กันเด้อบนล่างเดินดีประกบคู่กันเข่าสามหนึ่ง พูนปูกำลังเดินทางมากค่ะพี่น้อง แล้วก็ เมื่อวานนี่แม่ครัวว่าสิลงแม่กลุ่มภาวะเนาะ บ่ได้ลงอ่า คลิปสัมภาษณ์ เซียนจ่อยสุราษฎร์แสกแซงก่อน <laughs> บ่ได้ลงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่าเซียนจอยสุราษฎร์แสกแซงก่อน มื้อนี้แม่ครัวสิลงหน่วยบนแม่กุมภวา แล้วกับบนล่างเดินดีประกบคู่พร้อมได้พี่น้องเรียบร้อยให้เหลือตั้งแต่ อ่าประกบคู่แม่ครัวล่างแล้วก็ประกบคู่บนแม่ครัว ให้เหลือตั้งแต่สองตัวนี้เพราะว่าให้แม่ครัวสรุปคลิปเบิ่งก่อนงวดที่ผ่านมาสรุปคลิปได้หกส้นทุกสำนัก แต่ก็ยังบ่วิ่งหกพี่น้องอะ ถือว่าความผิดพลาดของแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ สิไปตาม หน่วยบนแม่กุมภวาและวิ่งบนเงินแสนแม่ครัวเด้อ สิลงควบคู่กันพี่น้อง มาไกลหรือบ่ แม่ครัวสิลงวิ่งบนเงินแสนกับแม่กุมภวา ควบคู่กัน แล้วกะ จะไปตามบนล่างเดินดีบนล่างแม่นๆประกบคู่พร้อมเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ หลักคลิปต่อไปสิเป็นไผ เดี๋ยว คลิปต่อไปสิเป็นไผ เดี๋ยวจังคอยฟังกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่ครัวสิใส่บาตร
ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อ่ะค่ะพี่น้อง หลังจากใส่บาตรแล้ว แม่ครัวสิพาไปตามตัวเลขแนวทาง อ่ะหน่วยบนแม่กุมภวา กับวิ่งล่าง เอ้ยวิ่งบนเงินแสนแม่ครัวสิลงพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแม่กุมภวากับแม่ครัวตอนนี้สิส่งข่าวแม่กุมภวาเด้อ ตอนนี้แม่กุมภวาเข้าโรงพยาบาล อ่า อาการกระล่อแร่นัก เพราะว่า เพิ่นโทรมาหาแม่ครัว ล่าสุดนี่เพิ่นว่าเพิ่นเมียหลาย อ่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดเลขได้ตั้งแต่หน่วยบนเด้อแม่ครัว แต่ว่า อันอื่นเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเพิ่นเมื่อยหลาย เพิ่นก็เพิ่นสิอาการหนักพี่น้อง เพิ่นไปผ่าตัดออกมา บัดหมอให้มาพักฟื้นอยู่บ้าน ยามมื้อเช้าว่าสิไปอ่าล้างแผล สิขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกับผัวไปอนามัย บังเอิญ เพิ่นบ่แข็งแรง ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์แล้วตกรถพี่น้อง ตกรถมอเตอร์ไซค์ อ่าเลือดออกในกระเพาะ ที่บอกที่ผ่าตัดนะ หลาย ก็เลยอาการรอแลพี่น้องเหี่ยวนี้ สำหรับแม่กุมภาวาเอาส่งกำลังใจให้เพิ่นเด้อ มือก้อนนี้แม่ครัวก็ได้โอนน้ำใจไปซอยเพิ่นแล้วก็ เอฟ ซี มาทางญี่ปุ่น อ่ามาแต่ญี่ปุ่น อ่าคนไทยเฮานี่ล่ะพี่น้องทางอุบล คือทางร้อยเอ็ดประมาณนี่ล่ะเพิ่นไปทำงานอยู่ญี่ปุ่นก็โอนน้ำใจมาซอยแม่กุมภาวาสองครั้งแล้วค่ะพี่น้อง เอา เอาใจซอยให้กำลังใจเด้อแม่กุมภาวา ให้เป็นหยังกะให้สวงให้เศร้าซะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเพิ่นบัดนี้ เอาค่ะพี่น้อง อ่า เอฟ ซี ว่าแม่ครัวปรับมุมกล่องบ่เทียงบ้า เทียงอยู่วะ <laughs> เอา หน่วยบนแม่กุมภาวาเห็นบ่ หน่วยบน หก แปดศูนย์ เลขติดบนล่างห้าจับเข่าคู่กันเลยได้พี่น้อง บ้านนี้เพิ่นสุดวิสัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่กุมภาวา เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดครั้งที่สองมือว่านนี่แม่ครัวโทรไปมือว่านเมื่อก่อนนี่ อ่ายังบ่ฟื้นพี่น้องเอ้ยมือว่านนี่แม่ครัวโทรไป ผ่าตัดครั้งที่สอง เราก็เป็นหลายอาการคือกันเนาะค่ะ สำหรับแม่กุมภาวาเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอาเอาใจซอยกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับ วิ่งบนเงินแสนแม่ครัวหลุดไปงวดที่ผ่านมา เอารอบนี้มาสู่กันต่อ อ่า แม่ครัวสิลง สิลงคลิปเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับอ่าสายบน สิบหก กันยายน หกแปด วิ่งบน เงินแสน แม่ครัว หน่วยบน แม่ กุมภวา จะลงพร้อมกันเด้อพี่น้องเด้อ หน่วยหน่วยบน นี่ค่ะพี่น้อง อ่ะ สี่กับสาม แม่หน่วยบนแม่กุมภวาเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นได้บ่พี่น้อง <coughs> แม่ครัวลงคลิปเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ วิ่งบนเงินแสน หน่วยบนแม่กุมภวา วิ่งบนเงินแสนแม่ครัวได้สี่กับสามเด้อพี่น้อง งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งบนเงินแสนแม่ครัวสี่กับสามอ่ะมาตัวหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ส่วน อ่าหน่วยบนแม่กุมภาวา สิจับกันได้บ่เด้อพี่น้องเด้อ สิจับกันได้บ่สี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้า สามห้าสามเจ็ดสามเก้า งวดที่ผ่านมา วิ่งบนเงินแสนแม่ครัวหลุด แต่ว่า หน่วยบนนี่ ของแม่กุมภาวาหกแปดศูนย์เข้าอ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของ แม่ครัวบนซ้ายบนนะพี่น้องเด้อจับตามองไว้ ซ้ายบนจับตามองว่าระหว่าง อ่า วิ่งบนเงินแสนแม่ครัวกับหน่วยบนแม่กุมภวา อ่ะจะจับกันได้บ่ <coughs> เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะสำหรับตัวเลขแนวทาง กะเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน ไม่มีใครเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับสูตรคำนวณ อ่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้มักชอบกะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้กดไลค์กดแชร์พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ